เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์สดๆร้อนๆนะครับ แล้วเราก็ได้ไปเลโกแลนด์มาเลเซียด้วยนะครับ ก็เลยมีเลโก้ haul กันนะครับ กล่องแรกนะครับ ได้มาจากที่ Big World นะครับ แพงอยู่ แต่ก็เอาวะ เพราะว่าอยากได้อย่างอื่นมากกว่า นี่ครับ อันนี้ได้มาจากที่เลโกแลนด์มาเลเซียครับ วันนี้เราถ่ายด้วย iPhone นะครับรายการนี้ แล้วก็กล่องนี้ครับได้จากเลโกแลนด์แพ็คมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลืม กล่องบุบเลย นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ นี่ของแถมจาก Big World ครับ เป็นหนังสืออะไรสักอย่าง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ เหตุผลที่ซื้อมา นี่ครับ Pick a Brick แก้วเล็กนะครับ พอดีไม่มีเวลาเลย อ่ะ แก้วเล็กแล้วกัน นี่แน่นมาก โอเคครับ งั้นขอจบการ เรียกอะไรดีเอ่ย เลโก้ haul ครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ